สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกลับมาพบกันอีกครั้งกับซีรีส์จีนต่งต่งเอินยอดนักบริหารมือทอง EP ที่ 19-21 ลีลี่บอกว่าต้องขอบคุณอิทธิพลของคุณที่มีต่อฉัน เขาตอบกลับ ความเก่งของคุณขึ้นอยู่กับความพยายามของตัวคุณเองไม่เกี่ยวอะไรกับผม แล้วแม่ก็เดินมาพอดี เขาจึงรีบเดินไปหาแม่ คุณภาพของพริกร้านนั้นใช้ได้เลย ผมจะให้จื่อเจี้ยนติดต่อมาภายหลัง ลีลี่บอกว่าพระเอกวางแผนส่งเสริมอาหารพื้นเมืองอย่างแข็งขัน ในขณะที่ทำร้านอาหารและบาร์น่าชื่นชมมากเลยนะคะ แม่ก็กล่าวชื่นชมเขา และหันไปเจอกับร้านขายฮาวาเจียว แม่จึงสนใจอยากจะศึกษาเพิ่ม นางเอกจะเดินตามแม่ไป แต่พระเอกรั้งเธอไว้ ขอให้ลีลี่ไปกับแม่ ผมมีเรื่องร้านอาหารและบาร์จะปรึกษากับเอินเอินหน่อย รบกวนคุณช่วยดูแลแม่ผมด้วยนะครับ แต่พอแม่หันมาเจอลีลี่ก็ไล่เธอไปหาพระเอกกับนางเอก ไปคุยกันตามประสาคนหนุ่มสาวเถอะ เดี๋ยวฉันได้ของแล้วฉันจะไปรอที่รถ ด้านพระเอกเดินมากับนางเอกก็บอกว่าเหมือนแม่ผมจะตั้งใจจับคู่ผมกับลีลี่เลย นางเอกคิดว่าก็เหมือนจะจริงนะ เขาบอกว่าเธอใจกว้าง แฟนจะโดนแย่งอยู่แล้วไม่กังวลเลยเหรอ เธอยอมรับว่าเป็นกังวล แต่จะทำไงได้ล่ะ ถ้าแม่คุณจับคู่พวกคุณ ฉันจะไปห้ามแม่คุณก็ไม่ได้นี่คะ เขาพูดต่อเหมือนกับลีลี่จะสนใจผมนิดๆเลยนะ คุณไม่หึงเลยเหรอ เธอถามกลับว่าแล้วเขาสนใจเธอไหม เขาปฏิเสธทันที ถ้าอย่างนั้นก็พอแล้ว ฉันเชื่อใจคุณ ถ้ามีผู้หญิงคนอื่นมาชอบแฟนฉันก็คงเป็นเพราะว่าแฟนของฉันเก่งมาก เขาเดินไปหยิบเอาแหวนขึ้นมา ผมว่ามันยังไม่พอ เราซื้อแหวนเพชรคู่กันเป็นไง ถ้าเราใส่อันนี้แล้วต่อให้แม่ผมมาเจอ ก็คล้อยตามน้ำไปยอมรับกับพวกเขาก็จบ แต่นางเอกยังคงเป็นกังวลเรื่องความแตกต่างของสองครอบครัว ถ้าต่อไปคุณมีมุมมองที่ต่างกันจะทำยังไง พระเอกบอกว่าผมเองก็ลำบากมาตั้งแต่เด็ก ผมไม่คิดหรอกนะว่าเราสองคนจะมีมุมมองต่างกัน แต่แม้ว่ามันจะเกิดขึ้นจริง ต่อให้หลังจากนี้ เราสองคนจะไม่เข้ากันแม้แต่นิดเดียว ขอเพียงใจของเราสองคนอยู่ด้วยกันก็จะแก้ไขได้หมดทุกอย่าง แล้วเขาก็คุกเข่าลงยื่นแหวนให้เธอ ผมรักคุณ ดังนั้นผมยินดีจะพยายามเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณ แล้วคุณล่ะ ยินดีที่จะกล้าหาญเพื่อผมไหม นางเอกอายคนขอให้เขาลุกขึ้น นี่เหมือนกับขอแต่งงานเลยนะ เขาก็ลุกขึ้น ทั้งสองคนสวมแหวนคู่ชนกัน จากนั้นพระเอกก็เข้าไปจูบนางเอกอย่างลึกซึ้ง จนเจ้าของร้านถามว่า คือทั้งสองท่านยังจะเอาแหวนเพชรอยู่ไหมครับ ราคาไม่แพงเลยนะ แค่ 20 หยวนเอง พระเอกจึงรีบไปโอนเงิน แล้วก็จับมือนางเอกเดินกระหนุงกระหนิงกันไป ตอนนั้นลีลี่ก็แอบเห็นเหตุการณ์นี้ด้วย แล้วก็มีสายเข้ามาจากแม่บอกว่านักออกแบบร้านอาหารและบาร์ลาออกกระทันหัน พวกเธอรีบกลับมานะ ลีลี่จึงเดินมาตามพระเอกบอกว่าเกิดเรื่องแล้ว จากนั้นนางเอกก็รีบโทรถาม เจินเจินตอบกลับ เรื่องเกิดวันนี้ท่าทางเขาดูแน่วแน่มาก บอกว่าจะคืนเงินมัดจำก็ได้ ถ้าเขายังยืนหยัดแบบนี้ เราคงทำได้เพียงยกเลิกสัญญาแล้ว แม่บอกว่ายกเลิกก็ยกเลิกไปสิ ไม่มีใครสนใจเงินมัดจำแค่นั้นของเขาหรอก สิ่งสำคัญก็คือเรื่องความคืบหน้าของงาน โปรเจกต์จะล่าช้าเพราะเขาไม่ได้ พวกเขาจึงรีบกลับไปประชุมกันต่อ พระเอกมองดูเอกสารสัญญาก็สั่งให้จูลี่ทำตามกระบวนการกฎหมาย ลีลี่ให้ตรวจเช็คต่อด้วยว่า ถ้าหากเขารับงานที่สไตล์คล้ายกับเราอย่าลืมเก็บเอาไว้ป้องกันเอาไว้ก่อน นางเอกกล่าวขอโทษแต่แม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรลิลี่ก็ปลอบใจนางเอกมันไม่ใช่ความผิดของคุณทั้งหมดหรอกต่อไปฉันจะช่วยคุณเองแต่พระเอกไม่พอใจจะพูดแบบนั้นก็ไม่ได้เอินเอินทำได้ดีมากมาตลอดนักออกแบบมาลาออกกระทันหันใครก็คิดไม่ถึงอย่าได้โทษตัวเองเลยนางเอกเสนอนักออกแบบอีกคนและเอาข้อมูลให้แม่ดูแต่พอแม่ได้เห็นหน้าคนออกแบบคือเฉินหวนเต๋อพระเอกก็ยกมือให้นางเอกหยุดอธิบายลีลี่บอกว่าถ้าไม่พอใจคนนี้ฉันแนะนำคนอื่นให้ได้เขาคือชาลีหยางนางเอกคิดว่าค่าตัวเขาค่อนข้างสูงสไตล์ก็ไม่ใช่แบบของเราลีลี่ตอบกลับว่านักออกแบบที่มีวุฒิภาวะต้องสามารถเปลี่ยนแปลงสไตล์ของตัวเองตามหลักความต้องการของผู้ว่าจ้างได้แม่ก็พูดขึ้นเอาละฉันไม่สนใจหรอกว่าพวกเธอจะใช้ใครฉันแค่อยากเห็นการออกแบบและใบเสนอราคาที่ดีที่สุดเลิกประชุมได้ด้านเจินเจินโทรไปถามประธานซูว่าเรื่องนี้เป็นฝีมือของเขาหรือเปล่าแต่เขาปฏิเสธพี่ข้อตกลงเพิ่มเติมที่พี่พูดครั้งก่อนทำไมยังไม่ให้ฉันอีกเขาบอกว่าพี่จะรีบส่งให้เดี๋ยวนี้แล้วผู้ช่วยก็เอาภาพออกแบบมาให้ประธานซูได้ดูเขามองดูแล้วก็บอกว่าสายตาของพระเอกก็งั้นๆผู้ช่วยพูดต่อคุณเอานักออกแบบของพวกเขามาตอนนี้ไม่ว่ายังไงพวกเขาก็เริ่มต้นทำร้านอาหารและบาร์ไม่ได้แล้วแต่ประธานซูคิดว่ามันยังไม่พอจะต้องโจมตีพวกเขาให้หนักกว่านี้แล้วเขาก็ได้รับสายจากประธานหลินแผนงานที่คุยกับคุณครั้งที่แล้วคุณพิจารณาไปถึงไหนแล้วครับแม้ว่านี่จะเป็นทำเลทองบนถนนหวยไห่แต่ราคาที่ผมให้ก็เป็นราคาสูงสุดในวงการที่เราจะให้ได้แล้วภาพในอนาคตของซานเจียวกรุ๊ปไม่แพ้บริษัทหมู่ตันหรอกครับหวังว่าเราจะได้ร่วมงานกันในคืนนั้นนางเอกก็นอนเศร้าๆพระเอกเดินมานวดให้ผมเดาว่าคุณคงกลุ้มใจว่าทำไมแม่ผมถึงไม่เลือกใช้คนของคุณใช่ไหมนางเอกรีบลุกขึ้นอ้อนให้เขาเล่าให้ฟังพระเอกบอกว่าคุณเฉินเป็นเพื่อนบ้านของเราความสัมพันธ์ของเขาสองคนดีขึ้นเรื่อยๆหลังจากนั้นผลงานของเขาก็เริ่มเป็นที่รู้จักจนได้รับคำเชิญจากมหาวิทยาลัยต่างประเทศที่มีชื่อเสียงหลังจากนั้นพอแม่ผมได้รู้ก็คิดว่าจะทำให้เขาเสียเวลาไม่ได้หลังจากนั้นก็จบกันไปแบบค้างคานางเอกคิดว่าทำไมคนสองคนถึงไม่ยอมติดต่อหากันคุณว่าเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีหรือเปล่าแต่ว่าพรุ่งนี้ก็จะได้เจอคุณเฉินแล้วไม่ใช่หรองั้นวันพรุ่งนี้เราดูท่าทีของคุณเฉินกันนางเอกตั้งใจจะตั้งนาฬิกาปลุกตอน6 โมงเช้าพระเอกอุ้มเธอขึ้นมาเพราะงั้นคืนนี้คุณต้องเป็นเด็กดีของผมนะวันต่อมาสองคนก็ไปพบกับคุณเฉินพระเอกกล่าวทักทายไม่ได้เจอกันหลายปีเลยนะครับคุณยังดูมีชีวิตชีวาเหมือนเดิมเขาไม่คิดว่าพระเอกจะจำเขาได้คิดว่าคงลืมกันไปนานแล้วซะอีกนางเอกส่งเอกสารให้ความจริงแล้วนะหมูตันได้ทุ่มเทน้ำพักน้ำแรงไปมากที่เขาเลือกคุณก็เป็นเพราะว่าคิดว่าการออกแบบของคุณเข้ากับเอกลักษณ์ของร้านเขาก็ขอตัวไปนั่งดูเอกสารพอเปิดดูรูปของแม่ก็ถอนหายใจเศร้าพระเอกเดินมองไปรอบๆบ้านแล้วก็มองไปเห็นโมเดลบ้านเก่าของเขาในสมัยเด็กนางเอกนั้นหยิบกรอบรูปขึ้นมาแต่ยังไม่ได้ทันทำอะไรมันก็หลุดลงคุณเฉินก็เดินออกมาคิดจะพังบ้านฉันแล้วเหรอนางเอกกล่าวขอโทษเขาบอกว่าไม่ต้องขอโทษหรอกถ้าอยากชดเชยแล้วก็อยู่ช่วยงานฉันต่อสิ จากนั้นพวกเขาก็ช่วยกันทำงานไม้ จนมืดแล้วก็มานั่งมองดาวด้วยกัน พูดคุยในเรื่องแม่กับคุณเฉินในสมัยก่อน บอกว่าตอนนี้เขาแทบจะไม่ยิ้มเลย นางเอกถามว่าถ้าคุณเฉินยอมรับงานนี้แล้ว ได้พบกับน้าหมูตันอีกครั้งเขาจะยิ้มออกไหม พระเอกคิดว่าเขาคงไม่อยากรับเพราะกลัวว่าแม่เจอเขาแล้วจะไม่มีความสุข วันนี้ตอนกลางวันผมเห็นว่าข้างโต๊ะทำงานของเขา มีภูมิทัศน์จำลองจิ๋วอันนึงคือบ้านเก่าของผมเอง คนรุ่นก่อนอย่างพวกเขามีหลายเรื่องที่ไม่ยอมพูดออกมาไม่เหมือนกับผม ผมชอบคุณก็กล้าพูด ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นความเข้าใจผิดอะไรกันก็แล้วแต่ ขอเพียงเราสองคนพูดมันออกมา และเผชิญหน้ามันไปด้วยกัน แก้ปัญหาด้วยกันนะ อาเฉินมองสองคนแล้วหันมาดูรูปแม่ของพระเอก ในวันต่อมาคุณเฉินก็ยอมรับงานนี้ แล้วนางเอกก็มารอรับพ่อกับแม่ที่กลับมาจากทัวร์ พระเอกนั้นมานั่งนวดให้แม่ พรุ่งนี้แกไปกินข้าวกับลีลี่นะ สองคนน่ะเหมาะกันมาก พระเอกบอกแม่อย่าจับคู่ผมมั่วซั่วเลย พรุ่งนี้ผมไม่ไปหรอก แม่คิดว่าเขาต้องมีแฟนแล้วแน่ๆ แต่เขาก็ไม่ยอมบอกจนแม่เห็นสร้อยที่มีแหวน เขาจำเป็นต้องสารภาพออกมาอย่างเขินๆ ผมชอบเอิญเอิญผมขอเธอแต่งงานแล้ว แม่ก็รีบแซว เธอซื้อสร้อยเส้นนี้ให้แกใช่ไหม เขาบอกว่าเราคบกันนานแล้ว แต่ว่าแหวนเนี่ยซื้อตอนที่ไปรวบรวมตลาด แม่บ่นเขาเด็กบื้อมันจะไปใช้ได้ยังไงกันล่ะ จากนั้นก็ชวนลีลี่มาดูแหวนเพชรที่ร้าน แม่ตั้งใจเลือกเป็นอย่างดี ถึงแพงก็ยอมเสียเงินเพื่อลูกสะใภ้แสนดีอย่างนางเอก ทำเอาลีลี่ที่มาด้วยถึงกับเศร้า ด้านพ่อแม่นางเอกเห็นว่าเธอจ้องมองแต่แหวน พ่อรู้สึกเป็นห่วงนางเอก หลังจากเถียงกันไปมาเรื่องงานแต่งงาน ก็มีพัสดุมาส่ง แม่ก็เลยชวนพ่อเดินลงไปเอาด้านล่าง แล้วแม่พระเอกก็โทรมาหานางเอก เหมือนฉันจะมาถึงหน้าหมู่บ้านของเธอแล้ว นางเอกจึงเดินลงมารับ ถามว่าคุณน้าที่มาวันนี้มีเรื่องอะไรพิเศษหรือเปล่า แม่จึงบ่น เรื่องสำคัญแบบนี้ทำไมไม่บอกฉัน นางเอกรีบพูด คุณเฉินยังไม่ถึงเวลาส่งต้นฉบับเลย แต่ฉันจะรีบเร่งให้นะคะ แม่บอกว่าไม่ใช่เรื่องนั้น แต่เป็นเรื่องเธอกับพระเอกตั้งหากล่ะ เด็กขี้อาย โหลหยวนเจ้าเด็กบื้อนี่ก็ไม่รู้ความ วันนี้น้าตั้งใจมาชดเชยให้เธอนะ พร้อมกับส่งของให้ แต่นางเอกก็ไม่กล้ารับไว้ น้าบอกว่ายังไม่ทันดูเลยทำไมบอกว่าไม่รับแล้วล่ะ แม่ก็เปิดกล่องแหวนให้นางเอกดู นางเอกยิ่งยกมือไม่กล้ารับไปใหญ่ แต่แม่บังคับใส่ให้นางเอกทันที เวลานั้นพ่อกับแม่นางเอกเดินถือพัสดุกลับเข้ามา ทั้งสองจึงได้แนะนำกันและกัน แม่พระเอกอารมณ์ดีมากยิ้มและทักทาย ชื่นชมที่พวกเขาเลี้ยงนางเอกมาได้น่ารักขนาดนี้ แม่นางเอกจึงชวนให้ขึ้นไปด้วยกันใกล้จะถึงมื้อเย็นแล้วจะได้ทานข้าวด้วยกันเลย แต่แม่ของพระเอกก็ชวนออกไปกินข้าวนอกบ้าน เราสองครอบครัวจะได้พูดคุยกัน จากนั้นก็มาถึงร้านอาหาร บอกว่ากินก่อนเลยนะ พระเอกงานยุ่งเดี๋ยวคงจะตามมา แม่พระเอกคิดทุกอย่างเอาไว้ให้เรียบร้อย ตั้งแต่เรื่องงานมั่นจนถึงงานเลี้ยงแต่งงาน เพียงพริบตาเดียวก็ผ่านไปหมดแล้ว สินสอดฉันก็คิดเอาไว้แล้วนะ 1,280,000 หยวน คุณว่าได้ไหมคะ พวกเขาคิดว่ามันมากเกินไป แต่แม่คิดว่านี่ไม่ถึงสถานะของเอิญเอิญในใจของเธอเลยนะ แม่ยายคะ พวกคุณมีประเพณีอะไรก็พูดมาได้เลย ฉันทำให้ได้แน่ ตอนนั้นพระเอกมาถึงนางเอกจึงขอตัวลงไปรับเขาก่อน แม่ให้เธอลงไปได้เลย และพูดคุยกับพ่อแม่ของนางเอกต่อ เธอเดินมาหาพระเอก แม่คุณมาสู่ขอฉันแล้วทำไมถึงไม่บอกฉันก่อน พระเอกบอกว่าวันนี้แม่บังคับให้ผมตอบ ผมถึงบอกไปว่าผมขอคุณแต่งงานแล้ว นางเอกบอกว่าเราจะทำยังไงต่อไปดี ตอนนี้คุยเรื่องมั่นกันแล้ว แถมยังมีแหวนเพชรเม็ดโตนี้อีก ฉันรับมันไว้ไม่ได้หรอก และคืนให้พระเอก พระเอกจึงอาสาจะช่วยคุยกับแม่ให้ แม่พระเอกก็กำหนดวันมั่นให้เรียบร้อย พระเอกเดินเข้ามาทำหน้าตาดีใจ แม่เรียกให้พระเอกมานั่งลง เจ้าบื้อนี่รีบดื่มเหล้าอวยพรสิ ในคืนนั้นพ่อกับแม่นางเอกก็มานั่งคุย พ่อติว่าวันนี้ไม่ได้ทันตั้งตัวเลย นางเอกบอกว่าก็รู้เวลาเดียวกับพ่อนั่นแหละ แม่บอกว่าดูท่าแม่ของพระเอกนั้นชอบนางเอกมาก ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ และอยากให้นางเอกคิดเรื่องแต่งงาน พ่อบอกว่าถ้าหากว่าแกยังไม่อยากแต่งตอนนี้ก็ยังมีทางให้คุยกันอยู่ นางเอกบอกว่าไม่ใช่ว่าหนูไม่อยาก แต่หนูคิดไม่ถึงว่ามันจะเร็วขนาดนี้ แม่บอกว่าเร็วก็ไม่เป็นไร อายุของแกก็ไม่น้อยแล้ว ด้านแม่ของพระเอกก็รีบมาดูข้าวของต่างๆ อย่างอารมณ์ดี พระเอกขอให้แม่ใจเย็นๆ แม่บ่นเขาเป็นชุดแล้วถามว่าทำไมล่ะไม่อยากแต่งงานแล้วหรอ เขาทำท่าเขินบอกว่าก็อยากครับ แม่บอกว่าแค่นั้นก็พอแล้วนี่นา แล้วก็ดูข้าวของต่างๆต่อวันต่อมาที่บริษัท แม่ของพระเอกนั่งดูผลงานการออกแบบของนักออกแบบสองท่านโดยที่ไม่รู้ชื่อ สุดท้ายงานที่แม่เลือกก็เป็นของคุณเฉิน ตกลงให้โอกาสเพื่อนเก่าคนนี้สักครั้งก็แล้วกัน จากนั้นพวกเขาก็แยกย้าย ลีลี่กล่าวยินดีกับนางเอก ถามว่าทำไมถึงไม่สวมแหวนมา เธอคิดว่ามันมีค่าเกินไป กลัวจะทำให้มันเป็นรอยก็เลยเก็บไว้ ลีลี่พูดต่อว่าน้าโหลให้เธอช่วยเลือกแหวนให้ การที่ฉันทำแบบนี้มันทำให้คุณไม่มีความสุขใช่ไหม นางเอกถามกลับ แล้วคุณอยากให้ฉันมีความสุข หรือว่าไม่มีความสุขล่ะ ฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะ ภาพตัดมาที่ประธานซู เขามาพบประธานใหญ่ว่าน เขาต่อว่าเรื่องที่ประธานซูจะทำร้านอาหารและบาร์ตามพระเอก นี่มันกี่ปีมาแล้วทำไมถึงไม่รู้จักพัฒนา เขาทำอะไรก็จะทำตามเขาหมด เราไม่จำเป็นต้องไปแข่งขันอะไรกับพวกเขาเลยขอแค่เราทำของเราให้ดี เขายังคงเถียงว่าศึกษาแผนการนี้มาดีแล้วว่าบริษัทของเราทำได้ ทำเอาประธานใหญ่ต่อว่าเขาชุดใหญ่ จุดเด่นของพวกเราคืออะไร มีหลากหลายประเภท กำไรน้อยแต่หมุนเวียนเร็ว จะทำร้านอาหารและบาร์มันเป็นการสิ้นเปลืองทรัพยากร มีแต่ขาดทุนมากกว่ากำไร เขาขอโอกาสแก้ไข แต่ประธานใหญ่ปฏิเสธ ฉันจะให้คนอื่นมารับช่วงต่อแทน นายก็ไม่ต้องยุ่งแล้ว นายทำให้ฉันผิดหวังมาก ออกไปซะด้านลีลี่นั้นกำลังคุยกับนายฝรั่งเรื่องการมาศึกษาตลาดประเทศจีน ตอนนั้นแม่ของเธอเดินเข้ามาได้ยินพอดี ก็รู้ว่าเธอกำลังจะไปจากที่นี่ เธอหันมอง แม่มีตัวเลือกที่ดีกว่า ตัวเลือกในตอนนี้ก็ไม่ดีพอหรอก นี่เป็นสิ่งที่แม่สอนให้หนูเองนะ ถ้าไม่มีธุระอะไรแม่ก็กลับไปเถอะ แม่ตอบรับ หวังว่าแกจะมีความสุขก็แล้วกัน ด้านพระเอกนางเอกก็เดินมาด้วยกัน เธอถามเขาว่าพร้อมหรือยัง การอยู่ด้วยกันไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองคน แต่เป็นเรื่องของคนสองครอบครัว เขาบอกว่าผมรักคุณ รักครอบครัวของคุณด้วย นางเอกบอกว่าเธอก็ชอบแม่ของพระเอกมากเหมือนกัน แต่ฉันก็กลัวขึ้นมานิดหน่อย คุณที่ให้ของกับฉันมากมาย แต่ฉันตอบแทนอะไรคุณได้ไม่มากเลย เขากอดเธอไว้ คุณไม่รู้หรอกว่าคุณดีกับผมแค่ไหน คุณทำให้ผมมีความสุขสบายใจ แต่คุณจำเอาไว้นะว่าผมจะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไป ไม่ว่าเราจะเผชิญหน้ากับเรื่องอะไร เราสองคนจะรับมือมันไปด้วยกัน ส่วนไฮเหมยก็ดีใจกับนางเอกที่ได้มั่นหมายและกำลังจะแต่งงานกับพระเอก ส่วนตัวเธอนั้นก็ต้องเข้ากอง นางเอกคิดว่าซื่อๆก็เป็นบ้าไปเลยนะสิ ไฮเหมยตอบรับ ใช่ ฉันก็ไม่อยากแยกกับเขาหรอก แต่ฉันปรึกษากับเขาเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ฉันตั้งใจจะทุ่มสุดตัว ในเมื่อตัวฉันเองก็ชอบมันขนาดนี้แล้วจริงไหม นางเอกเชื่อมั่นว่าเธอจะต้องทำได้อยู่แล้ว ในวันต่อมาคุณเฉินก็มาเซ็นสัญญาที่บริษัท แม่พระเอกบอกว่าคุณน่ะห้ามตั้งตัวเป็นศัตรูกับฉัน แล้วก็ห้ามมีความคิดเห็นต่างกับฉันด้วย พร้อมกับพูดจาเยอะแยะมากมาย ฉันมีแค่คำเดียว ขอให้คุณออกแบบให้ฉันให้ดีๆ คุณเฉินก็ยิ้มออกมา จนถึงตอนนี้ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ หลังจากพูดคุยกันเสร็จแล้วก็เริ่มต้นทำงาน บอสนั้นมาคุยกับเหล่าว่านเรื่องการทำร้านของพระเอก โดยมีเจินเจินมาช่วยงานด้วย หลังจากนั้นแม่ของพระเอกก็เดินคุยมากับลีลี่ทั้งสองคนมาดูสถานที่จัดงานมั่น ฉันขอโทษที่เคยจับคู่เธอกับพระเอกนะ ลีลี่บอกว่าเธอไม่คิดมาก และขอตัวไปเช็คกำหนดการกับผู้จัดงาน เธอสั่งงานผู้จัด แล้วพระเอกกับนางเอกก็เดินจับมือเข้ามากล่าวขอโทษที่มาสาย ลีลี่เห็นว่าทั้งสองคนมาแล้วจึงขอตัวกลับออกไปเฝ้าที่ร้านอาหาร จากนั้นแม่ก็พาพระเอกนางเอกมาดูที่งาน ด้านหมาเชิงชูก็แวะมาหาไฮเหมยที่กอง แต่พอมาถึงแล้วฉากที่พวกเขาถ่ายก็คือจูบกัน ซื่อๆอดทนอย่างมาก จากนั้นไฮเหมยก็เดินมากอดทักทายเขา แต่อาการเขาไม่ค่อยดีนัก เขาขอตัวออกไปซื้อน้ำ ส่วนที่ร้านอาหารพอดีเหล่าว่านได้รับสายจากที่บ้านว่าเกิดเรื่องกับภรรยา แต่ผอ.ลี่เร่งมากระดานนี้ผมยังไม่ได้ติดตั้งเลย บอสบอกว่าชีวิตสำคัญกว่าคุณรีบไปเถอะ เดี๋ยวผมจัดการให้ ตอนนั้นผอ.ลี่ก็เดินเข้ามา ต่อว่าที่ยังติดตั้งกระดานไม่เสร็จ พวกนี้เป็นวัสดุที่เราสั่งไปก่อนหน้านี้หรือเปล่า ทำไมไม่เหมือนกับในภาพวาด และต่อว่าไปอีกหลายเรื่อง บอสจะหันกลับมาพูดด้วย แต่เขาดันพลาดตกลงมาจนหัวกระแทก ทั้งหมดจึงรีบไปโรงพยาบาล ทีมงานปาเออร์มาถึงก็รีบถามว่าเกิดอะไรขึ้น เจินเจินจึงเล่าว่าตอนที่อยู่ไซต์งานผอ.ลี่เร่งงานไม่หยุดตอนที่เหล่าเคอช่วยอยู่ร้อนใจจึงตกลงมาผอ.ลี่บอกว่างานทีมโครงสร้างวิศวกรรมต่อไปนี้ใครจะเป็นคนรับผิดชอบเราจะหยุดงานเพราะคนคนหนึ่งบาดเจ็บไม่ได้ถ้าทำให้ความคืบหน้าของงานล่าช้าฉันจะต้องหาผู้รับผิดชอบนางเอกขอให้ผอ.ลี่กลับไปที่ไซต์งานอยู่ที่นี่ต่อไปก็ช่วยอะไรไม่ได้พวกเขาทุกคนต่างร้อนใจแล้วหมอก็เดินออกมาบอกว่าการผ่าตัดเป็นไปได้ด้วยดีแต่ต้องรอคนไข้พักฟื้นและดูอาการพยาบาลก็เอาใบเสร็จมาแจ้งนางเอกมองยอดเงินแล้วถามชุนฮวาว่าเขาพกบัตรมาไหมเงินของเธอคงไม่พอไม่นานนักพระเอกก็มาเห็นว่านางเอกนั่งหลับอยู่จึงนั่งให้เธอพิงไหล่เธอตื่นขึ้นมาก็รีบถามว่าร้านอาหารจะยังเปิดกิจการได้อยู่ไหมคะพระเอกปลอบใจผมเปลี่ยนคนงานล็อตใหม่แล้วล่ะไม่ต้องเป็นห่วงนะชุนวาตื่นขึ้นมาเห็นพระเอกก็ตกใจ วันนี้เป็นวันมั่นหมายของพวกคุณทั้งสองคนนี่ ทั้งสองคนบอกว่าเราตัดสินใจเปลี่ยนวันแล้วล่ะ ยังไงก็เป็นห่วงเหล่าเคอชุนฮวาใช้ให้พวกเขาทำตามแผนเดิม นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองคน ยังมีทั้งแขกและครอบครัวด้วย ทางนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกเราเถอะ พระเอกกล่าวขอบคุณและพานางเอกเดินไป พอพระเอกนางเอกมาถึงงาน ทีมงานก็รีบพาตัวพระเอกไป แต่พระเอกบอกว่านี่เป็นเจ้าสาวของผม ทีมงานแจ้งว่าเราเข้าใจผิดแล้วคิดว่าเจ้าสาวคืออีกคน แล้วก็รีบพากันไปเตรียมตัว จากนั้นผอ.ลี่ก็รับหน้าที่เป็นพิธีกร กล่าวเชิญพระเอกนางเอก ทั้งสองคนเดินควงคู่กันมาอย่างสวยงาม ท่ามกลางเสียงปรบมือของทุกคน หลังจากสัมภาษณ์กันแล้ว พระเอกก็กล่าวขอบคุณทุกคนที่มายินดี คุณผู้หญิงที่ยืนข้างผมท่านนี้ คือผู้หญิงคนที่ผมรักมากที่สุดในชีวิต เขาคู่ควรกับสิ่งสวยงามทั้งหมดในโลกนี้ การได้มาพบกับเขาช่างเป็นโชคดีที่สุดของผม และผมก็หวังว่าจะสามารถใช้โอกาสนี้มาชดเชยความเสียดายหนึ่งของผมในช่วงก่อนหน้า ผมอยากขอเธอแต่งงานใหม่สักครั้ง แล้วก็คุกเข่าลง คุณยินดีจะแต่งงานกับผมไหม นางเอกพยักหน้ารับ พวกเขาสวมแหวนให้กัน แล้วแขกก็เชียร์ให้พวกเขาจูบกัน ทั้งสองคนจึงจูบกันอย่างซึ้งใจ ท่ามกลางเสียงโห่ร้องแซวของเพื่อนๆ หลังจากจบงานแล้วลีลี่ก็เดินเข้ามาหานางเอก พูดเรื่องที่เธอทำลงไปมากมาย อีกอย่างเรื่องพวกนี้ก็เป็นแค่คลื่นลูกเล็กเท่านั้น รอถึงตอนที่คุณแต่งงานเข้าตระกูลโหลจริงๆ ยังมีเรื่องที่เหนื่อยรอคุณอยู่ข้างหน้า นางเอกก็เดินไปจ้อง โหลหยวนเป็นสามีในอนาคตของฉัน ฉันจะเหนื่อยไหม เขาก็เป็นห่วงฉันอยู่แล้ว และไม่ต้องให้คนนอกอย่างคุณมาเป็นกังวลแทน ขอบคุณนะที่ทำงานหนักเพื่องานมั่นของฉัน เธอบอกว่าเป็นสิ่งที่สมควรอยู่แล้ว นางเอกพูดต่อ ถ้างั้นงานแต่งก็ฝากคุณด้วยนะคะ ภาพตัดมาที่โรงพยาบาล เหล่าเคอยังคงหมดสติ แล้วหมาเชิงซูก็วิ่งหน้าตื่นมาบอกว่าเกิดเรื่องแล้ว ส่วนที่ร้านอาหารของพระเอก แม่ของพระเอกกำลังกล่าวเปิดร้านอย่างเป็นทางการ ท่ามกลางเสียงปรบมือของทุกคน และมีนักข่าวมากมายที่มาทำข่าวกันที่นี่ จากนั้นนางเอกก็ได้รับสายจากชุนฮวา ตงซือฟ้องพวกเรา นางเอกจึงต้องรีบกลับมาหาสัญญา พวกเขาช่วยกันหาแต่ก็หาไม่เจอ ตอนที่ทุกคนกำลังเครียดสุดๆ เจินเจินก็ลุกขึ้นขอโทษ ฉันมาที่นี่ก็เพื่อพี่ชายฉัน ซูฉี จากนั้นเธอก็พยายามติดต่อหาประธานซู แต่เขากลับไม่รับสาย ภาพตัดมาที่ประธานซู เขาเห็นเบอร์เธอแล้วแต่ก็ตั้งใจจะไม่รับ พอเดินเข้ามาที่ห้องก็เห็นผู้ช่วยของเขาตอนนี้นั่งแทนที่เขา ผู้ช่วยบอกว่าประธานใหญ่ให้เขารับหน้าที่นี้แทน ประธานซูจึงรีบไปหาประธานใหญ่ ผมมาขอบคุณประธานใหญ่ที่ให้วันหยุดกับผม แต่ว่าผมเป็นคนที่รักการทำงานคนหนึ่งคงจะอยู่ว่างไม่ได้ ภาพตัดมาที่ปาเออร์ ทุกคนต่างเครียดกับปัญหาสัญญา นั่งพูดคุยและปรึกษากัน แต่จะมามัวโทษอะไรก็ไม่สำคัญแล้ว เราต้องลุยต่ออย่างเดียว ห้องพักผู้ป่วยก็ราคาสูง วันนี้หมอก็โทรมาอีกแล้ว บอกว่าบางทีเหล่าเคอร์อาจมีเลือดคั่งในสมอง จะต้องทำการตรวจใหม่ พวกเรามารวมเงินให้ได้ 30,000 หยวน แล้วฝากให้นางเอกไปจ่ายเงินเถอะ ตอนที่นางเอกกำลังจ่ายเงิน พนักงานแจ้งว่ามีคนมาจ่ายไปแล้ว แต่พอถามว่าเป็นใคร พนักงานก็สงวนไว้บอกว่าเป็นการปกป้องความเป็นส่วนตัว จากนั้นนางเอกก็ไปพบพระเอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เขาฟัง ดูจากสถานการณ์ในตอนนี้แล้ว ผมไม่แนะนำให้พวกคุณฟ้องกลับ ถ้าหากว่าสามารถยอมความกันได้คือทางออกที่ดีที่สุด แต่ถ้าไม่ยอมความกันแล้วก็ พวกคุณมีโอกาสล้มละลายได้ เท่าที่ผมรู้จักกับซูฉี เขาไม่มีทางยอมปล่อยมือไปแบบนี้ ดังนั้นผมมีเพียงทางเดียวก็คือ ชดใช้เงิน การที่คุณซูเล่นงานพวกคุณก็เป็นเพราะผม ดังนั้นผมเองก็มีส่วนต้องรับผิดชอบ เงินจำนวนนี้ให้ผมออกนะ นางเอกบอกว่าเขาไม่ได้ผิด ปาเออร์ของเราต้องรับผิดชอบ แล้วยังมีค่ายาของเหล่าเคอร์ พระเอกจับมือเธอ เราสองคนมั่นหมายกันแล้วนะ เราสองคนจะต้องเผชิญหน้าไปด้วยกันสิ จากนั้นนางเอกก็มานั่งอ่านคอมเมนต์ พบว่าพวกเขาพากันอิจฉาแหวนเพชรราคาแพงของเธอ พระเอกเดินเข้ามาพร้อมกับผลไม้ เห็นว่าเธอกำลังมีเรื่องไม่สบายใจ เธอบอกว่าเราขึ้น hot search ตอนนี้ฉันกลายเป็นซินเดอเรลล่าที่ใครต่างอิจฉา แถมยังมีเรื่องซุบซิบไร้สาระพวกนี้อีก น่าหงุดหงิดใจจริงๆเลย พระเอกกอดปลอบใจเธอ นางเอกจึงขอตัวไปอาบน้ำ ฉันจะแปลงร่างเป็นสาวสวยแสนหอม จากนั้นพระเอกก็นั่งอ่านคอมเมนต์ แหวนเพชร ชุดราตรี โรงแรม รายละเอียดในการมั่นชัดเจนเกินไปแล้ว ส่วนชุนฮวาก็มาพบกับผอ.เจียง แต่คนที่มานั้นกลับไม่ใช่ผอ.แต่ว่าเป็นพ่อของเขา เซียวเจียงออกปฏิบัติงานนอกสถานที่ ฉันเองก็บังเอิญได้ยินเขาพูดถึงเรื่องนี้ของแก แกบอกว่าอยากสร้างธุรกิจ ผลลัพธ์ที่ได้กับเละเทะแบบนี้ ยังไม่ยอมกลับบ้านอีก นี่แกกำลังทำให้ตระกูลหานของเราขายหน้า เขาบอกว่า ท่านบอกว่าผมไม่ได้ใช้แซ่หานตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอครับ เขาหันมอง ในเมื่อแกไม่เห็นแก่ความสัมพันธ์ งั้นเราก็มาตกลงข้อแลกเปลี่ยน ฉันรู้ว่าช่วงนี้พวกแกประสบปัญหา ตรงซื่อนั้นขึ้นชื่อเรื่องความโลภและความโหดเหี้ยม กระแสเงินสดบริษัทเล็กๆของพวกแกจะรับมือไหวได้ยังไง ฉันสามารถรับรองให้แกได้ ขอเพียงแกกลับบ้าน ทุกคดีความและเงินลงทุน ฉันจะช่วยพวกแกจัดการทั้งหมดนี้เอง และนี่เป็นโอกาสครั้งสุดท้ายที่ฉันจะให้แก ก้มหน้ายอมรับความผิดแต่โดยดี เลิกติดต่อกับเพื่อนที่ไม่เอาไหนพวกนั้นซะ ภาพย้อนกลับไป ชุนฮวาเคยขอโอกาสกับพ่อเพื่อที่จะไปทำธุรกิจของตัวเอง แต่พ่อเขากลับไม่สนับสนุน หลังจากนั้นเขากับเหล่าเคอก็นั่งทานบะหมี่ด้วยกัน ส่วนซือซือเขาเกิดอาการลมพิษ เพราะว่าจิตใจของเขามันรับสภาพไม่ไหวกับภาพที่เห็น หมอทำได้เพียงให้ยารักษาภายนอกเท่านั้น ด้านประธานซูเขาโทรหาใครบางคน คุณช่วยเช็คให้ผมหน่อย แล้วส่งผลลัพธ์กลับมาทางอีเมล ถ้าเรื่องนี้ถูกพบเข้าแล้วก็ ควรจะทำยังไงต่อไปคุณก็รู้ใช่ไหม ประธานใหญ่เดินเข้ามาหา นายทำพลาดแล้ว นายไม่มีประโยชน์ อาศัยช่วงที่ฉันยังอารมณ์ดี รีบไสหัวออกไปซะ อย่าเอาแต่คิดจับผิดฉัน ไอ้ลูกเล่นเล็กๆแบบนี้ ล้วนเป็นการเล่นเหลือจากฉัน จำไว้ต้องคิดมากกว่าคนอื่นอีกขั้นเสมอ แล้วก็เอากล้องวงจรปิดออกมาให้เขาดู ส่วนที่ปาเออร์นั้นประสบปัญหาอย่างหนัก บริษัทที่เคยติดต่องานก็ไม่ไว้วางใจไม่อยากจ้างงาน ชุนฮวาคิดว่าเราคงต้องฟ้องกลับ เพื่อให้เราได้มีเวลาหาเงิน ตอนนั้นผางผางกำลังเก็บโมเดลที่เขารักไปขาย เพื่อเอาเงินมาช่วยบริษัท ด้านไฮเหมยก็มานั่งกินข้าว ซือซือถามว่าเธอจะไปวันนี้แล้วใช่ไหม ถ่ายเรื่องนี้เสร็จก็ถือว่าเป็นนักแสดงแล้วใช่หรือเปล่า เธอบอกว่ามีบริษัทหนึ่งต้องการเซ็นสัญญากับฉัน ละครเรื่องหน้ากำลังคุยกันอยู่ เขาขอใช้นมแทนเหล้าขออวยพรให้เธอในอนาคตรุ่งโรจน์ทำความฝันให้เป็นจริง เธอบอกว่าฉันอิ่มแล้วขอตัว พอเข้าไปแล้วซือซือก็นั่งร้องไห้ ให้เหมยมองดูรูปภาพคู่ เธอคิดถึงยากับใบรักษาที่เธอเจอ จากนั้นก็ไปหานางเอก ฝากของคืนให้กับซือซือด้วย ฉันกับเขาจบกันแล้วจริง ๆ การเป็นนักแสดงเป็นความฝันของฉัน โรคกลัวเชื้อโรคก็เป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ ถ้าเรายังอยู่ด้วยกันมีแต่จะทรมานเท่านั้น แต่ว่าฉันชอบเขามากจริง ๆ ทำไมเราถึงชอบกันแล้วอยู่ด้วยกันไม่ได้ เธอร้องไห้ออกมาอย่างเศร้าใจ ด้านผางผางก็กำลังมาขายของ แล้วเจอเข้ากับเพื่อนเก่า พวกเขามาดูถูกผางผาง จูลี่เดินออกมาต่อว่าพวกเขา และมองไปที่ป้ายชื่อ บริษัทเสียงเต๋ออย่างนั้นเหรอ ฉันค่อนข้างจะสนิทกับพี่หลิว ผู้จัดการแผนกฝ่ายบุคคลของพวกคุณ อยากจะให้ฉันโทรไปทักทายหน่อยไหม พวกเขาจึงรีบเดินหนี ผางผางกล่าวขอบคุณและชื่นชมเธอที่แข็งแกร่ง ทั้งคู่จึงสังเกตว่าใส่เสื้อไอดอลคนเดียวกัน และได้รู้ว่าพวกเขามีความชื่นชอบเหมือนกัน ผางผางตัดสินใจให้ของขวัญกับเธอ เธอก็ตัดสินใจอยู่เป็นเพื่อนเขา ส่วนชุนฮวาก็มาดูแลเหล่าเคอเล่าเรื่องราวต่างๆ ที่เครียดให้เขาได้ฟัง และกล่าวขอบคุณที่เขาริเริ่มทำบริษัทปาเออร์ พาให้เขาได้มาเจอเรื่องราวและมิตรภาพที่ดีมากมาย วางใจนะ ช่วงเวลาที่คุณไม่อยู่ ผมจะปกป้องพวกเขาอย่างดีแน่นอน ส่วนพระเอกก็ต้มซุปไก่มาป้อนให้นางเอกที่นอนหมดอะไรตายอยากอยู่บนโซฟา เธอกำลังเครียดกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นมากมาย พระเอกจึงช่วยบีบนวดให้ อยากขอคำแนะนำจากมืออาชีพอย่างผู้เชี่ยวชาญไหม ที่จริงเรื่องนี้ง่ายมาก หาคนที่ยอมเพิ่มทุนให้กับป้าเออ เพิ่มทุนก็พอแล้ว แต่นางเอกไม่ยอม ครั้งก่อนคุณก็ช่วยพวกเรามาครั้งหนึ่งแล้ว จะให้ฉันเจอปัญหาทุกครั้งแล้วต้องพึ่งพาคุณแบบนี้ ฉันก็ยิ่งพึ่งคุณเรื่อยๆ ฉันจะกลายเป็นฉันที่ไม่เหมือนตัวฉันเองแล้วนะ พระเอกปลอบใจแล้วดึงนางเอกมากอด ไม่โกรธผมแล้วนะ ไม่ต้องโกรธนะ วางใจเถอะ ผมจะไม่ทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าหรอก เราค่อยๆคิดหาวิธีกันนะ นางเอกขอร้องห้ามให้เงินพวกเรานะ จากนั้นพวกเขาก็เกี่ยวก้อยประทับตากัน ในวันต่อมานางเอกเข้ามาที่บริษัท ชุนฮวาเดินเข้ามาทักทาย มาแต่เช้าเลยนะ ยังไม่ถึงเวลาเข้างานเลย ฉันจะบอกข่าวดีให้เธอนะ ฉันหาบริษัทหนึ่งที่น่าเชื่อถือได้มีความสามารถมากๆ มาเพิ่มทุนให้กับบริษัทของเรา วันนี้เงินจะเข้าบัญชีแล้ว นางเอกเดินไปมอง นี่นายถือกระเป๋านายจะไปไหนหรอ เขาบอกว่าคงต้องไปคุยรายละเอียดถึงเรื่องความร่วมมือต่อไปกับทางนั้นสักหน่อยนะสิ จากนั้นฉันจะอยู่ที่นั่นเพื่อผ่อนคลายจิตใจสัก2-3วันนะ ดังนั้นบริษัทคงต้องพึ่งพาเธอแล้ว2-3วันนี้ นางเอกก็รีบโทรไปบอกข่าวดีกับพระเอกทันที แต่ชุนฮวาที่เดินออกไปด้านหน้าบริษัทก็มีรถจากที่บ้านของเขามารอรับเขาอยู่